แล้วก็ เทน้ำยาน้ำน้ำปลาร้านะครับผมเทน้ำปลาร้าลงไป ใส่เลยเพื่อนๆว่าเดี๋ยวคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตักเครื่องที่เราต้มแล้วเอาออกให้เหลือแต่น้ำนะครับผม ใส่ไปแล้ว เพิ่มผงนัวไปอีกจักน้อยนะครับผม ผงนัว นะครับรสจัดรสจัดรสจัดจ้านอร่อยอร่อยด้วยพี่น้องนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ผงนัวเลยนะครับผมไปเด้อพี่น้องนะครับ โรยผงนัวใส่นะครับผมตามใจชอบเด้อพี่น้อง นะครับ ตามด้วยผักที่เราต้มนะครับผมใส่ลงไปเลย ใส่ไปแล้ว เพิ่มผงนัวไปอีกจักน้อยนะครับผม ผงนัว นะครับรสจัดรสจัดรสจัดจ้านอร่อยอร่อยด้วยพี่น้องนะครับ อืม แล้วก็ เทน้ำยาน้ำน้ำปลาร้านะครับผมเทน้ำปลาร้าลงไป ใส่เลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาตักฟองออกเรื่อยๆด้วยพี่น้อง นะครับมาตักฟองออกไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ผักของเราก็สุกแล้วนะครับผมนะครับเราจะมาตักออกเลยพี่น้อง นะครับ ตอนนี้ผักของเราก็สุกแล้วนะครับผมนะครับเราจะมาตักออกเลยพี่น้อง นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ผงนัวเลยนะครับผม นะครับใส่ไปเลยนะครับผม เราจะต้ม ให้เครื่องมันออก ออกออกฤทธิ์ก่อนนะครับผมหมายถึงว่าให้มันหอมก่อนนะครับผม ให้มันเหลือแต่น้ำเด้อพี่น้องเราจะเอาน้ำใส่ไปแล้ว เพิ่มผงนัวไปอีกจักน้อยนะครับผม ผงนัว นะครับรสจัดรสจัดรสจัดจ้านอร่อยอร่อยด้วยพี่น้องนะครับ อืมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลาร้านะครับผมเป็นปลาร้าตอนเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ผงนัวเลยนะครับผมหมดแล้วนะครับผมตักหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่น้ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปแยกน้ำออกนะครับผมไปแยกน้ำออกเราจะมาต้มผักต่อนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ นี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลัง ชีวิตชีวิตติดครัวด้วยนะครับ เป็นตาแซ่บครับเดี๋ยวเราจะมาตักเครื่องที่เราต้มแล้วเอาออกให้เหลือแต่น้ำนะครับผม ครับตักออกหมดแล้วก็ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้น้ำปลาร้าเราก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เทน้ำยาน้ำน้ำปลาร้านะครับผมเทน้ำปลาร้าลงไป ใส่เลยเพื่อนๆนะครับ ต้มให้มันสุกๆนิดนึงมันจะได้กินกับข้าวปุ้นอร่อยๆนะครับผม อืมนะครับผักก็มีแล้วนะครับผมเยอะแยะนะครับผมอืม เลยต้มให้มันสุกก็จะ ไปทำกันนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องหมดแล้วนะครับผมจะมี น้ำปลาร้านะครับผมปลาร้าตอนเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยา ข่าหอมแดงกับพริกสดนะครับผมกับใบมะกรูดด้วยพี่น้อง นะครับเราจะมาทำน้ำขนมจีนน้ำปลาร้าง่ายๆนะครับผม ทำแบบทานคนเดียวหรือพี่น้องนะครับ ต้มให้มันสุกๆนิดนึงมันจะได้กินกับข้าวปุ้นอร่อยๆนะครับผม อืมนะครับผักก็มีแล้วนะครับผมเยอะแยะนะครับผมอืม เลยต้มให้มันสุกตอนนี้ผักของเราก็สุกแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาตักออกเลยพี่น้อง นะครับ เราจะ ไปทำกันนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องหมดแล้วนะครับผมจะมี น้ำปลาร้านะครับผมปลาร้าตอนเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยา แล้วก็ เทน้ำยาน้ำน้ำปลาร้านะครับผมเทน้ำปลาร้าลงไป ใส่เลยเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาตักฟองออกเรื่อยๆเด้อพี่น้องนะครับมาตักฟองออกไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะ ไปทำกันนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องหมดแล้วนะครับผมจะมี น้ำปลาร้านะครับผมปลาร้าตอนเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยา ข้าวปุ้นซาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำน้ำยาน้ำปลาร้าขนมจีน เสร็จแล้วนะครับผม น้ำยา น้ำปลาร้า ผักของเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ข้าวปุ้นซาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำน้ำยาน้ำปลาร้าขนมจีน เสร็จแล้วนะครับผม น้ำยา น้ำปลาร้าเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลาร้านะครับผมเป็นปลาร้าตอนเด้อพี่น้อง ให้มันเหลือแต่น้ำเด้อพี่น้องเราจะเอาน้ำ ตักเอาเครื่องออกแล้วเอาแต่น้ำมันนะครับผมเอาไปใส่ขนมจีนเด้อพี่น้องครับรอสักครู่เด้อพี่น้อง น้ำปลาเราก็เดือดใส่สักสองช้อนเด้อพี่น้องนะครับ เราจะใส่แค่นี้นะครับผม นะครับแล้วก็ เราก็รอให้ ข่าตะไคร้ใบมะ แล้วก็ เทน้ำยาน้ำน้ำปลาร้านะครับผมเทน้ำปลาร้าลงไป ใส่เลยเพื่อนๆว่า ได้น้ำขนมจีนแล้วนะครับผมน้ำปลาร้านะครับเดี๋ยวเราจะไปต้มผักกันก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวน้ำปลาร้าขนมจีนกันนะครับไปเลย เราก็มาต้มน้ำให้เดือดนะครับผมแล้วก็ใส่ปลากระพุ้นซาว เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำน้ำยาข้าวปุ้นซาว ตอนนี้เราก็ทำนะครับ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ผงนัวเลยนะครับผมไปเด้อพี่น้องนะครับ โรยผงนัวใส่นะครับผมตามใจชอบเด้อพี่น้อง นะครับ ตามด้วยผักที่เราต้มนะครับผมใส่ลงไปเลย ใส่ไปแล้ว เพิ่มผงนัวไปอีกจักน้อยนะครับผม ผงนัว นะครับรสจัดรสจัดรสจัดจ้านอร่อยอร่อยเด้อพี่น้องนะครับ อืมไปเด้อพี่น้องนะครับโรยผงนัวใส่นะครับผมตามใจชอบเด้อพี่น้อง นะครับ ตามด้วยผักที่เราต้มนะครับผมใส่ลงไปเลย เราจะมาต้มผักกะหล่ำกันเลยนะครับ ข้าว แซ่บน้ำปลาร้านัวนัวเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าแซ่บๆทำเองนะครับผม นี่ นะครับ แล้วก็ใส่ผักลงไปนะครับผม ใส่ผักที่เราต้มลงไปนะครับ ข้าว แซ่บน้ำปลาร้านัวนัวเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้าแซ่บๆทำเองนะครับผม นี่ นะครับกรูดนะผมให้ออก ความหอมก่อนนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่วนคลิปนี้ก็ นี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลัง ชีวิตชีวิตติดครัวด้วยนะครับ เป็นตาแซ่บครับ แล้วก็ เทน้ำยาน้ำน้ำปลาร้านะครับผมเทน้ำปลาร้าลงไป ใส่เลยเพื่อนๆว่าจะ ไปทำกันนะครับ แล้วก็เตรียมเครื่องหมดแล้วนะครับผมจะมี น้ำปลาร้านะครับผมปลาร้าตอนเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยาน้าข้าวปุ้นซาว เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ทำน้ำยาข้าวปุ้นซาว ตอนนี้เราก็ทำมาครับเดี๋ยวเรามาเร่เอาแต่น้ำมันเด้อครับพี่น้อง ให้มันเหลือแต่น้ำเด้อพี่น้องเราจะเอาน้ำแล้วนะครับผมตักหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่น้ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะ ไปแยกน้ำออกนะครับผมไปแยกน้ำออกเราจะมาต้มผักต่อนะครับผม แล้วก็ใส่ผักลงไปนะครับผม ใส่ผักที่เราต้มลงไปนะครับ ไปใส่ขนมจีนนะครับผม ใส่กระปุ้นนะครับผม อันนี้ก็หมดนะครับ เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับรอให้น้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ น้ำเราก็เดือดได้ดีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาใส่ผงนัวเลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปลาร้านะครับผมเป็นปลาร้าตอนเด้อพี่น้องข้าวปุ้นซาวเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ทำน้ำยาน้ำปลาร้าขนมจีน เสร็จแล้วนะครับผม น้ำยา น้ำปลาร้านะครับ ต้มให้มันสุกๆนิดนึงมันจะได้กินกับข้าวปุ้นอร่อยๆนะครับผม อืมนะครับผักก็มีแล้วนะครับผมเยอะแยะนะครับผมอืม เลยต้มให้มันสุกตักเครื่องออกเลยนะครับ ไปเลยพี่น้องนะครับโรยผงนัวใส่นะครับผมตามใจชอบเลยพี่น้อง นะครับ ตามด้วยผักที่เราต้มนะครับผมใส่ลงไปเลย ไปใส่ขนมจีนนะครับผม ใส่กับ